我愿意为他而死。
ให้มันเป็นเรื่องราว ดีที่มันไม่แบบหักดิบหรือว่าอะไรเล่นซ้ำ
原来这世界
เพื่อที่จะไม่มีอะไรในโลกใบนี้
早已没有任何事情能让你背叛贵妃。
ที่จะทำร้ายนางได้
这么简单的道
แม้ข้าจะเชื่อ
理，连我都信，
ในความภักดีของเจ้า
贵妃
แต่กุยเฟย
却不信。
ไม่เชื่อเจ้า
没有
อูเหมยเหนียง
旁人的真心在你眼中
เจ้าเห็น ความภักดีของผู้อื่นเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อแสวงประโยชน์
不过是可你这样的人，
คนอย่างเจ้า
永远
ไม่มีวันเข้าใจ
真心。
ความจงรักภักดีที่แท้จริง อุ๊ย เหมือนเป็นคำสอนที่แบบ อันนี้อยู่นะ จึ้งอยู่นะ
不知为何，
ด้วยเหตุผลบางประการคำพูดสุดท้ายของตูรั่ว
杜若最后的那句话，在我心中萦绕不去。
ยังหลอกหลอนข้าอยู่ จริง สีปากสวยจังเลยอะ <laughs> อันนี้คือลูกเห็บหล่นเหรอเลย <laughs> หิมะหล่นเลยขนาดนี้เนี่ย เราจะหลอกตัวเองเหรอ เราก็ต้องเป็นแบบนี้หรือเปล่า
渐渐的，
ข้าเริ่มรู้สึกว่า
这个偌大的皇宫里，
ในวังหลวงใหญ่โตแห่งนี้
别人对我的真心，
ความรู้สึกที่แท้จริงของใครก็ตามต่อข้าเป็นเพียงเบี้ยต่อรองที่ช่วยข้าให้ได้ไปต่อเพื่อเอาชีวิตรอด
似乎皆成了我前行路上的筹码。如今的我为了活下去，早已舍弃了真心。
ลาทิ้งความรู้สึกที่แท้จริงไปนานแล้วล่ะ
或许这样也好，
บางทีนั่นอาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดหากไม่มีความรู้สึกที่แท้จริง
没有了真心，便没有了软。
ข้าก็จะไม่มีจุดอ่อน
可看到杜若对贵妃，
แต่เมื่อข้าเห็นความภักดีของตูรั่วที่มีต่อกุ้ยเฟย
喜心对小水的感情，
และความทุ่มเทของซีซินที่มีต่อเซียวซุย
我竟也会羡慕别人不顾一切。
ข้าก็รู้สึกอิจฉากับการที่มีใครสักคนเต็มใจปกป้อง อุ๊ย อุ๊บ และแล้วเขาก็มา <laughs> จิ๋มบองมาเลยว่ะ นี่ไงคนที่พงรักภักดีต่อเราอ่ะ <laughs> อีจื้อรู้ว่ามีบางอย่างกำลังกวนใจท่านจะพูดอะไรหรือไม่ หน้าตาเขาดูเป็นห่วงเรา ตามซีรีส์องค์ชาย
殿下觉得我是个怎样的？
คิดว่าหม่อมฉันเป็นคนยังไงเหรอคะ
你是一个能够独迎风雪，
จะเป็นคนที่สามารถเผชิญฝนเพียงลำพังได้แต่มักจะลืมว่าเตรียมร่มมาเอง
但总是忘记为自己撑伞。
อืม บ้าน่ะ แต่บ้าคนนี้นี่นะ อีจือกำลังจะออกไปแล้วจะทำยังไงดี เออ อุ๊ย เราเผลอกดให้อยู่ต่อ
晋王殿下。
องค์ชาย
谢谢
ขอพระทัยไปค่ะ
照顾好自己。
ขอให้ปลอดภัย
你，你也是。
ท่านก็เช่นกัน
这枚簪子
ปิ่นปักผมนั่นเหมาะกับเจ้าดีนะ
很衬你。
昭儿很喜欢，
หม่อมฉันชอบมากเลย
谢过殿下。
ขอพระทัยไปค่ะองค์ชาย
你若喜欢，
ถ้าเจ้าชอบข้าจะให้ปิ่นปักผมเจ้ามากกว่านี้
以后我便常送你簪子。
อุ๊ย ในที่สุดก็เปิดเผย
那昭儿岂不是
หากให้มากกว่านี้หม่อมฉันคงกลายเป็นแม่นพอดีไหมคะ
成了小刺猬？
<laughs> เขิน
多年之后，
แม้ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนข้ายังจำวันนี้ได้เสมอ
我依然会想起这日，我尘封的心
เป็นครั้งแรกที่รอบหลายปี
终于有了一丝暖意。
ที่หัวใจปิดตายนี้ได้สัมผัสความอุ่น สัมผัส <laughs> ว่าแล้ว
恭喜魏王殿下凯旋。
ยินดีด้วยกับชัยชนะขององค์ชาย
殿下风尘仆仆归来，
ท่านเพิ่งกลับมาจากสนามรบ
似乎
ดูเหมือน
还未来得及回府更衣。
ท่านยังไม่ได้กลับจากตำหนักเปลี่ยนเสื้อผ้า
本王若是不来，
แต่ข้าไม่มาที่นี่ก่อน
如何看得到刚才那？
คงไม่ทันเห็นเมื่อกี้อะนะ <sighs> รักสามเศร้าของเราสามคน
看来
ดูเหมือนว่า
九弟对你颇为上心。
น้องก้าวถูกใจเจ้ามากเลยนะ อืม ถามไปตรงๆเลยละกัน
殿下吃醋了？
หึงแล้วไหมคะ
你真是越来越放肆。
เริ่มกล้ามากแล้วนะ
我倒是很想听一听，
แต่ข้าก็ชอบแบบนี้แหละอะ
在你眼里，
เรื่องน้องก้าว
九弟他是个怎么样的人？
เจ้าคิดยังไงกับเขา อุ๊ย โดนถามกลับวะ โอ้ my god อันนี้น่าจะแบบซอฟๆปะ ไม่รู้เหมือนกัน
不管晋王殿下是什么样的人，
ไม่ว่าจินออกจะเป็นคนยังไง
他都是殿下要防范的。
เขาก็เป็นองค์ชายที่ต้องระวัง
你还真是任何事
เจ้านี่
都滴水不漏。
ไม่เคยหลุดปากอะไรเลยนะ
这簪子
<laughs> เป็นปักผมนั่นไม่ฉุดฉายไปหน่อยเหรอ
也太不招摇了。
殿下竟还在意这等小事？
องค์ชายใส่ใจเรื่องเล็กน้อยด้วยเหรอไหมคะ อย่าบอกนะเสื่อมเปรียบมาผมอะมาให้อีกอันหนึ่งอะ
的确是小事。本王是怕你被其他人迷得心窍，
ข้าแค่ไม่อยากให้เจ้าหวั่นไหวกับใคร
忘了自己说过
และลืมคำสัญญาของเจ้า
不参与这些纷争。
ที่จะหลีกเลี่ยงการเมืองในวัง
殿下放心，
โปรดวางใจเถอะเพคะ
媚娘
หม่อมฉัน
一直记得。
ไม่เคยลืมคำสัญญา เฮ้ย เฮ้ย
送你的。
ให้ปิ่นสองคน
殿下的簪子，
ปิ่นปักผมที่องค์ชายมอบให้ดูฉูดฉาดมากเลยนะเพคะ
难道就不招摇？
我归来时，
พอดีข้าผ่านมณฑลหนีบ้านเกิด
路过你的家乡利州，找当地的工匠打造，
มีช่างฝีมือดีแถวนั้นมันคือเอกลักษณ์จากบ้านเกิดของเจ้านะ
既是你家乡独有的工艺，自是不招摇。
ไม่ฉูดฉาดหรอก
嗯。
อ่าอ่ารับก็ได้ <laughs> เฮ้ยอยากเก็บไว้ทั้งสองคนนะบ้าจริงอ่ะ
至于你头上的那个，就摘了吧。
อะไรนะมันพูดว่าอะไรนะมัวแต่พูดทำไม ทำไมไม่อุ๊ยทำไมไม่ถอดอันที่เจ้าสวมอยู่เฮ้ย
那个就摘了吧。
征战回京，
ตอนกลับจากสนามรบ
怎么会路过利州？
จะผ่านมณฑลหนีได้ยังไงกัน เฮ้ย บ้าเอ้ย ขอหักคนละครึ่งคนอันบนกับอันล่างมาต่อกันได้ไหมเนี่ย <laughs> เก็บแม่งเลยสองอัน ฉันจะต้องไร้หัวใจ
今日落雪冷极了，正好给主子煮个热汤也好了，
ฉันจะไม่มีทางหิมะตกแบบนี้หนาวเจ้าค่ะ ซุปพร้อมแล้วเจ้าค่ะ
暖暖身子。
โปรดกินให้ร่างกายอุ่น
蕊儿真贴心，这都是蕊儿应该做的。
ฉันชอบร่างเอาใจจริงๆนะ
你变了啊！
ลิ้นหนูพันตลอดเลยเจ้าเป็นไปนะเจ้าไม่เคยพูดอะไรแบบนี้เลย
你以前可不说这些话。
主子，这账本就是韦氏一族卖官鬻爵的证据。
นายหญิง สมุดชิ้นนี้สามารถพิสูจน์ได้ตระกูลเว่ยขายตำแหน่ง
贵妃的臂膀已被除去，
กุ้ยเฟยได้สูญเสียกำลังของนางไปแล้ว
我们该想下一步。
ดำเนินการต่อยังไงดีนะ
这账本，
เราอาจจะจัดการสมุดบัญชีนี้ยังไงเจ้าคะ
主子该如何处理呢？
สมุดอะไรเนาะ หนูว่านะ ถ้าเกิดว่ามอบให้ เอาแพร่ข่าวไปก่อนให้แบบว่าเป็นลือๆกันไปแบบซุบซิบซุบซิบเดี๋ยวก็คุยไปเอง
将这份罪证按下不表，
หากเราซ่อนหลักฐานนี้
只放出韦贵妃卖官鬻爵的风声，
และปล่อยข่าวเรื่องกุยเฟยขายตำแหน่ง
这样韦氏一族在前朝的阵营
ตระกูลของนางในราชสำนัก
自然不会放过这个弹劾的好机会。
จะใช้โอกาสนี้ฟ้องถอดถอนนาง
你说你好不容易得来的罪证，
ในที่สุดท่านก็ได้หลักฐานแล้ว
为何不直接交于陛下呢？
ทำไมท่านไม่มอบให้ฝ่าบาทโดยตรงอ่ะ
罪不罪，
เพราะในวังนี้
法不法，都是陛下一人说了算。
ทุกสิ่งล้วนขึ้นอยู่กับฝ่าบาท
皇权讲的是好恶，
มิใช่กฎระเบียบ
而不是律法。
แต่อยู่ที่ความพึงพอใจเพราะ
韦贵妃的根基
ความเห็นแก่ที่แท้จริงของเว่ยเฟยมาจากตระกูลของนาง
是前朝的韦氏一族，可她还有一张护身符，
แต่สิ่งนี้
那便是
ปกป้องนางอยู่คือความรักของฝ่าบาท
陛下的爱。若是把这份罪证直接交于陛下，
ถ้าเรายื่นหลักฐาน ฝ่าบาทโดยตรง
陛下即便震怒，
ต่อให้ฝ่าบาทจะโกรธ
也可能因为旧时的恩
ก็อาจจะไว้ชีวิตนาง
法外开恩。
เพราะความผูกพันที่มี
所以，
ดังนั้น
唯有在陛下心
เราต้องปลูกฝังความสงสัยในพระหฤทัยของฝ่าบาท
中种下一根刺，这刺扎的深一些，
ยิ่งสงสัยมากเท่าไหร่
情谊也就少一些。
ความผูกพันก็ยิ่งน้อยลง
待这份情谊消磨殆尽之时，再呈出罪证，
และเมื่อหมดรัก เราค่อยมอบหลักฐานให้ฝ่าบาทเนี่ยล่ะไม่มีเหตุผลที่ต้องเมตตา
陛下自然会将这根刺果断拔除。
啊，原来是这样。
บ่าวเข้าใจแล้ว
嗯，那看来
ดูเหมือนว่าเรื่องนี้รีบร้อนไม่ได้
此事急不得。
自放出风声后，
มันกุ้งกิ้งอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ปิ่นมันอยู่ตรงหูหนูกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างนั้นนะ
长孙无忌一党抓住
ฝั่งของจางซุ่นอูจี้ก็คว้าโอกาสนี้ไว้
机会，展开了对韦氏一族的弹劾，
โจมตีตระกูลเว่ย
但却因没有实证，
แต่ขาดหลักฐานที่แน่ชัดแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
韦氏一族安然。他们未将此风波放在眼里。
ตระกูลเว่ยไม่สนใจด้วยซ้ำ
没关系，
แต่ไม่เป็นไร
你要的
ทุกสิ่งที่ท่านต้องการ
只是一份陛下的猜忌。
คือการทำให้ฝ่าบาทเกิดความสงสัยเท่านั้นเอง
进展如何？
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
这些日子，陛下虽仍前来安仁殿看望韦贵，
ฝ่าบาททรงเยี่ยมกุยเฟยที่ตำหนักอันเลินแต่บ่าวสังเกตว่าฝ่าบาทเริ่ม
但据属下观察，陛下与往日相比，沉默了许多。
เงียบเวลาอยู่กับนาง
看来
ดูเหมือนว่าถึงเวลาแล้วนะเพื่อให้ความรักที่มีต่อกุ้ยเฟย
是时候将陛下对韦贵妃的情爱消磨殆尽了。
หายไปจนหมดสิ้น
那我们该怎么做？
ตอนนี้เราจะทำยังไงดี อันนี้ละกันอันกลาง เออ อันกลางก็ได้อะ
如今陛下对韦氏一族已有忌，
ตอนนี้ฝ่าบาทระแวงตระกูลเว่ยแล้ว
若再知道韦贵妃觊觎后位，
หากฝ่าบาทรู้ว่ากุ้ยเฟย
有外戚干权的野心，
ตระกูลเฟยปรารถนาอำนาจฮ่องเต้คงไม่ยอมให้ใครริดรอนอำนาจอยู่แล้ว
一个帝王能否容得下皇权被侵蚀？陛下会告诉我们答案。
เราจะได้คำตอบเร็วๆนี้ ดูซิคำตอบจะเป็นยังไงกันนะ
奴婢
นายหญิงหม่อมฉันได้ยินมาว่า
探得了一个消息，陛下似乎有意
ฝ่าบาทอาจทรงแต่งตั้ง
另立新后。
ฮองเฮาคนใหม่
什么？
ว่าไงนะ
自长孙皇后走后，
ฮองเฮา ว่างมาเป็นสิบปีนับตั้งแต่ซุนฮองเฮาสิ้นชีวิต
后位已经空缺了十多年，我与杨淑妃也斗了十多年，
สุยเฟยข้าเป็นคู่แข่งมาหลายปี
如今终于要见胜负了。
ในที่สุดก็ได้ใครเป็นชนะกันนะ
杨淑妃近日也有所行动，
สุยเฟยก็เริ่มขันคอนลงแล้ว
她在扩写
สุยเฟยกำลังเพิ่มเนื้อหาข้อปฏิบัติแห่งสตรี
女则。女则，
ข้อปฏิบัติแห่งสตรีพระสนมไม่จำเป็นต้องกังวล
贵妃不必忧心，杨淑妃此法实在可笑，
แผนการอย่างซูเฟยช่างเป็นเรื่องน่าขัน
女则能有何用？
ตำราจะช่วยอะไรนางได้
你懂什么？
เจ้าไม่เข้าใจ
女则是先皇
ข้อปฏิบัติแห่งสตรีเขียนโดยฮองเฮาองค์ก่อน
后亲自编写的，是天下女子典范，
ถือเป็นอุดมคติของสำหรับสตรีทั่วล่า
意义非凡。
มันมีความหมายลึกซึ้งมาก
若真如此，
หากสำคัญขนาดนั้นทำไมเราไม่ชิงลงมือก่อนไหมคะ
我们何不赶在她前面？西心啊，你向本宫献上一册妙计。主子，
ชินซินเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมาก นายหญิง
这卷新女则是主子暗中调集才子，
ข้อปฏิบัติแห่งสตรีควรปรับปรุงท่านแอบรวบรวมนักวิชาการที่ดีที่สุด
夙兴夜寐费了一个月完成。
ทำ ทำงานหามรุ่งหนึ่งเดือน อ่า แบบ เหมือนเราจะได้เหมือนชิงรีบก่อนอยากเป็นฮองเฮาเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นหลักฐานนะ
再由主子亲手誊写，
คัดลอกทั้งหมดด้วยลายมือเมื่อฝ่าบาททรงเห็นฝ่าบาทต้องทรงยินดีแน่
陛下见了，定然欣喜。那是自然。
แน่นอน เอาแล้ว
陛下，韦贵妃求见。
ฝ่าบาทกุ้ยเฟยขอเข้าเฝ้า
陛下，这是妾的心血之作《
ฝ่าบาทนี่คือผลงานที่หม่อมฉันทุ่มเท
新女则》，
ข้อปฏิบัติแห่งสตรีโปรดทอดพระเนตรด้วยเพคะ
还请陛下过目。
你以前向来不爱这些，
เจ้าไม่เคยสนใจเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะเหตุใดจึงสนใจขึ้นมา
如今倒是转了性了。
今时不同往日了，
บันทึกทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วหม่อมฉันอยากปฏิบัติตามอย่างฮองเฮาองค์ก่อน
如今妾也想效仿先皇，尽力为陛下分忧。
เพื่อแบ่งเบาภาระของฝ่าบาท
今时不同往日，
บัดนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว
替朕分忧。
เจ้าอยากจะช่วยข้าเหรอ
陛下若是觉得好，
<laughs> ฝ่าบาททรงเห็นชอบตำราเล่มนี้สามารถกำหนดมาตรฐานให้สตรีทั่วล่า
那日后天下女子皆以此书为准则，也算是将长孙姐姐的女则传承下去了。
มันจะสืบสานมรดกจางซุนฮองเฮาต่อ
跪下！
บังอาจคุกเข่า
陛下，妾不知做错了什么。
ฝ่าบาทหม่อมฉันไม่เข้าใจว่าทำอะไรผิด
这便是赵儿的计划。
เจ้าเอ๋อเป็นคนคิดเจ้าเอ๋อของข้าฉลาดมาก
我的赵儿果然是聪慧，可万一陛下喜欢韦贵妃所做的
แต่เกิดฝ่าบาททรง ชอบข้อปฏิบัติแห่งสตรีของเว่ยกุ้ยเฟย
新女咱们岂不是
พวกเราจะพลาดท่าแทนนะ
弄巧成拙了？就算撰写
ต่อให้การเขียนข้อปฏิบัติใหม่จะเป็นสิ่งที่ควรทำ
新女则是正确的事，也需要在正确的时机去做。
ก็ต้องทำในเวลาที่เหมาะสม
我会让席心
ข้าจะขึ้น
在韦
จะให้สีซินนำหลักฐานการกระทำผิดของตระกูลเว่ย
贵妃完成女则的当夜，将韦氏一族罪证
ให้จางสุนสีจินในคืนเดียวกัน
秘密送
จางสุนสีคืออันนี้ ที่เหวยซุยเฟยนำเสนอผลงานของตน
至宰相长孙无忌府邸。
禀陛下，臣有密函要奏。
ฝ่าบาทกระหม่อมมีรายงานรับทูลฝ่าบาท
当这些全然呈现在陛下面前时，
เมื่อฝ่าบาททรงเห็นหลักฐานทั้งหมด
我为韦贵妃准备的一场酣畅淋漓的盛宴
ละครใหญ่ที่ข้าเตรียมไว้ให้กุยเฟย ฮ่าฮ่าจะเริ่มต้นอย่างแท้จริง
也将要开始。
โอ้รายการมาก
你和韦家
เจ้าและตระกูลของเจ้า
这些年在朕的眼皮子底下究竟做了多少草菅人命、贪赃枉法之事？
ได้ฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปกี่ชีวิต ลับหลังข้ามาหลายปี
如今你并没有登上后位，
เจ้ายังไม่ได้เป็นฮองเฮาด้วยซ้ำ
开始以皇后自居了吗？
ทำตัวเหมือนเป็นแล้วซะงั้นฮะ
皇后
ฮองเฮาควรเป็นแบบอย่างกับทุกคน
是母仪天下之人，你
แล้วเจ้า
配吗？
คู่ควรหรือเปล่า
只有当贵妃意图染指后位之心昭然于日前，
ฮะ ความทะเยอของกุยเฟย ถูกเปิดเผยต่อฝ่าบาท
朝堂之上韦家的罪证
ความผิดตระกูลเว่ยถูกเปิดเผยในราชสำนัก
才能彻底点燃帝王的怒
ความพิโรธของฮ่องเต้ลุกโชน
火，将陛下对他这么多年的情爱
แผดเผาความรักใคร่ทั้งหมด
烧得烟消云散。
มีต่อนางจนสิ้น วาย เฉียบ อย่างซูเฟย ฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็ชนะแล้ว สีหุย เหมยเหนียง ตอนนี้เว่ยซุยเฟยสิ้นอำนาจแล้วในที่สุดเจ้าก็ปลอดภัยเสียทีโล่งใจจริงๆ หลิวซี อู่หยวนเจ้าความเจ็บปวดที่ท่านจะได้รู้สึกตอนหน้าข้าเสียโฉมยังดูเมตตาปราณีกว่านี้ด้วยซ้ำ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เรามาดูบันทึกวิดีโอกันนะคะ อุ๊ย มีคนนี้ด้วย
自长孙皇后仙
หลังที่จางซุนฮองเฮาสิ้นพระชนม์
逝，后位空悬，
ตำแหน่งฮองเฮาก็ยังว่างอยู่เจ้ารู้ใช่ไหม
你们可知陛下
ฝ่าบาทถึงไม่เคยเลือกใครอีกเลย
为何不曾再立新后？
ทำไมรู้ไหม
听闻两
บ่าวได้ยินมาว่า
殿一直高悬着
พระที่นั่งเหลียงอี ยังมีรูปของจางซุนฮองเฮาแขวนอยู่
长孙皇后的画像，虽然斯人已逝，
แม้พระนางจะจากไปแล้วแต่สำหรับฝ่าบาท
但在陛下心里，大唐的皇
ฮองเฮาแห่งราชวงศ์ถังมีองค์เดียวเท่านั้น
从来只有一个。
我刚入宫时，
เมื่อข้าเข้าวังตอนแรกท่านป้าบอกข้า
嬷嬷就曾告诉我，要好好熟读女。
ศึกษาข้อปฏิบัติแห่งสตรี
这卷长孙皇后的遗作，陛下非常
ซึ่งเป็นมรดกของจางซุนฮองเฮา ฝ่าบาททรงให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
为天下
มันเป็นแบบอย่างให้กับกุลสตรีทุกคน
女子典范，任何女子
ไม่มีใครสามารถมาแทนที่ฮองเฮา
都比不上长孙皇后在她心中的。
ในพระหฤทัยของพระองค์ได้ อืม อ่านเป็นอย่างดีนะ
父皇，
เสด็จพ่อ
儿臣此次出战薛延陀，
ลูกกลับมาพร้อมชัยชนะในศึกเสวียนตัดหัวไปห้าพันฮะห้าพันคนเลยเหรอ
共斩首五千，俘虏三万余，
จับนักโทษมากกว่าสามหมื่นคนฝูงปศุสัตว์
牛羊马匹无数，擒敌首而归。
และผู้นำของพวกมันถูกจับกุมจากนี้ไป
今后，薛延陀愿
เสวียนเยียนถัวให้คำมั่นสัญญา
俯首称臣，归顺大唐。
จงรักภักดีต่อราชวงศ์ถัง
好，
เยี่ยม
这是我大唐之福，
เป็นพรอันประเสริฐยิ่งสำหรับโรนถัง
朕重重有赏。
ข้าจะตอบรางวัลให้เจ้าอย่างงาม
儿臣凯旋，
ความสำเร็จของข้า
皆因父皇神威庇护。
ล้วนเป็นเพราะบารมีของเสด็จพ่อ
哈哈哈哈哈！
เก่งมาก
你文能修书扩地志，
เจ้ามีปัญญาในการเขียนบันทึกภูมิศาสตร์และสามารถเอาชนะเซียนเซียนได้
武能征战薛延陀，不愧是我
สมแล้ว
李世民的儿子。
ที่เป็นบุตรของข้า นึกว่าสมแล้วที่ข้าจะให้บัลลังก์ <coughs>
只有喝下这个，
กุยเฟยจะสบายใจก็ต่อเมื่อเจ้าดื่มยาพิษนี้
贵妃才会真正的放心。奴婢明白，
ข้าเข้าใจละ
我从小被父母遗弃，
ข้าถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง
是这个世上
ไม่เคยมีใครต้องการข้าเลย
我被需要，可只有贵妃，
ยกเว้น
她需要我，
กุยเฟย
她甚至将最重要、最重要的
พระสนมเชื่อใจข้าและฝากสิ่งที่สำคัญ
只交给我一个人去。
และงานลับสุดให้ไว้กับข้า
这最后一件事，
สำหรับงานสุดท้ายนี้
我绝
ข้าจะไม่ทำ
让她失望。
ให้พระสนมผิดหวัง หืม ผู้มีพระคุณนะเนาะ ทำทุกอย่างแม้แต่ความตายอ่ะ แหม ว่า